มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วบัดนี้ที่เด็ดบัดนี้
มาดูบัดนี้มาดู มาอีกแล้วดิบัด
นี่บัดนี้ไหม
เอาแขนไหม
ว่านแม่ล้านว่านไหม ไปสั่นใส่ไปสั่นฟังพุ่นไป มันยังมีป้าหญ้าให้ยืนไป
พุ่นพุ่นพุ่นมองพุ่นทางแยก เดี๋ยวก่อนปลาตะเพียนตัวนี้
มีดอกนี่ไหมคือจังแต่ว่า ดอกนี่คือจังแต่พี่น้องเอา กด
ปากกล้องปากกล้อง
มาเลยมาเลยมาเลย พูดล่ะเป็นสิบครับบาทนี่ เอาผู้ปากเป็นว่ามันว่างสิบพุ่นละ ทั้งปลาตะเพียนทั้งปลานิล ทั้งกระเดือดทั้งปลาคอน้อยก็ได้
ขอบอนพาหมูตายมาเลย
นี่คักขนาดมัน
เอาเผาตัวก็ได้เผาตัวไหน เพราะมันเอาไม้ตีอยู่นะปนี้มันหลายเนาะ โอ้น่าเกลียดไปประเทศ
ปลดปลดเนาะทำไมปลด ว่าล่ะปลาคอ ปลาคอยน้อ
เก่งสองมาข้อหนึ่งละโอ้ปนปน
คอยน้อปลาคอน้อย หาป้องออกว่าอะไรดีวะเนี่ย
หลายหนาเหลี่ยมตอนตัว ไม่น่าแหละ สาว นาแหละคือกี่แหละ ตายแน่บัน ดากแหล่แล้วเก่งได้
เนี่ย ปลาเข็งกันได้ตัวนี้ไหม
ก็ไปเก่งอีก โอ้หมานี่เหียเนาะ
หยังเกาะแหหยังเกาะ
มันมันยันมันยันหลุดเหียมันเกี่ยวด้วยนะเปิดป่า
แหหยังเกาะ
เนี่ยพี่
ว่าแหหยังเกาะ
เนี่ย
มันหรือหยังเกาะ เป็นยังไงเป็นยังไงบัดนี้ โอ้ยว่าหลายวันมันมีแต่ไม่เห็นบ่
จานมาแล้วเปล่า
ถึงว่าล่ะ ไม่หลายคนไหม
โอ้ตก อะไรอยู่เนี่ย
โอ้ยแล้วเนาะ
โอ้พอได้ถึงเงินมาดิ ปัดก็มีเด้อ ไปถึงเงินมันยืมไปถึงเงินมัน
พิกซี่พิกซี่
โอ้ มันคือมันเอาเคียงคนน่ะ
เสียงหายไปยังไม่หายเลย
มีร้านค้าอยู่นะจะไปอ่ะ มีร้านค้าอยู่ ผมคิดว่ามันอยู่นี่ร้านค้า เรื่องนี้ตกปลา มันต้องศึกษาบ้านเหนียวเนาะ
ใจ
เบิ่งบาทนี่สิมันบ่พี่น้องเบิ่งอีก
เดือดร้อน
จะมีไหม
กินปลาดิ
จะได้หรือเปล่า ปาดบัดเมียเขาเห็นนี่สิบ่ได้เหมารถกลับติสองโลกว่าไม่ยางมาไหม
ไม่ว่าแล้ว
ขนาดบิ๊กซี่นี่ป้ายนี่เหลียวบ่เห็นเลยเพราะผมพูดเลยล่ะ ยางจนมาสิฮอดบิ๊กซี่ไหม
ฮะเอ๊ะตัวมันเนี่ยเป็นไม่เส้น
ปาด
เจ็ดแปดโลละ
เพราะมันใกล้ๆนี่นี่
เมื่อไหร่เมื่อเมื่อได้ออกเนาะเอาไปอยู่เนาะ
สองโลเป็นอย่างหน่อยเด้อมื้อ
แต่ละหมดแล้วหมดหมดทั้งอ่ะ ที่ตัด
โอ้
หาอยู่ ก่อน ตัว
ยังเพอเวอร์วานปลาบัวแม่นติโอ้ยฟ้าว